เดี๋ยวพ่อกับแม่จะมาอยู่บ้านสักพักใหญ่ๆเลยนะ เพราะฉะนั้นดูแลกันดีๆล่ะ โอเคไหม โอเคค่ะคุณแม่ เฮ้ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
ทำไมวันนี้บากุไม่มารอที่เดิมเหมือนปกตินะ แปลกจังเลย ช่างเถอะ คงกลับไปก่อนแล้วล่ะมั้ง
เฮ้ยนายอะ
มีปัญหาอะไร
โว้วโว้วใจเย็นก่อนพ่อหนุ่ม ไม่ต้องเสียงแข็งใส่ก็ได้ ฉันก็แค่มีเรื่องอยากคุยด้วยนิดหน่อยเท่านั้นเอง
มีอะไรก็ว่ามา
ฉันได้ข่าวว่าพ่อแม่นายไปต่างประเทศใช่ไหมล่ะ น้องนายคงเหงาน่าดูเลยนะ
แล้วมันจะทำไม
ฉันก็แค่อยากจะแก้เหงาให้น้องนายเฉยๆอะนะ
เรื่องของน้องฉันมันไปเกี่ยวอะไรกับแกด้วยล่ะฮะ
แม่ เป็นห่วงน้องน่าดูเลยนะไอ้หน้าบูด เอื้อ
ทีหลังก็อย่ามายุ่งเรื่องครอบครัวของฉันอีกล่ะ
นี่หยุดได้แล้วทั้งสองคน ส่วนนายอ่ะ หนีไปได้แล้วไป
โอโอเคครับพี่
อย่าคิดที่จะหนีนะเว้ย กลับมาเคลียร์กันให้รู้เรื่องก่อน
พอสักทีเถอะนะเลิกทำตัวไร้สาระไปวันๆได้แล้ว
ชิ มาขัดทำไมเนี่ยฮะ รู้อะไรไหมว่าพี่กำลังจะเอามันล้มได้อยู่แล้ว
เลิกมีเรื่องสักครั้งจะตายไหมเนี่ยฮะ ขอร้องล่ะ กลับบ้านเถอะ
ชิ
ให้ตายเถอะ สภาพพี่เนี่ย ดูไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
รีบๆทำให้มันเสร็จเถอะ จะนอนแล้ว ง่วง
ค่ะ จะพยายามรีบแล้วกันนะ
โอ้ย เบามือหน่อยสิ บากุ
นี่ก็เบามือสุดของน้องแล้วนะ อ้าว เสร็จแล้ว
นี่บากุ
หึอะอะไรเหรอ
แผลน่ะไปโดนอะไรมา
โดน โดโดนอะไรเหรอ ไม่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 เห็นรู้เรื่องเลย
อย่ามาทำไก่ บากุ ทำแบบนี้พี่ไม่ชอบนะ ตอบมาเดี๋ยวนี้ดีกว่าว่าไปโดนอะไรมา
แผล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 อะไรของพี่เนี่ย เออไม่เห็นจะมีเลย ถ้ามีป่านนี้ก็บอกพี่ไปตั้งนานแล้วนี่ถูกไหม
มันจะไปยากอะไรวะฮะ กับอีแค่บอกว่าไปโดนอะไรมาแค่นั้นน่ะ
เออเอ๊ะ
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
นั่นนั่นน้องไม่รู้ น้องขอโทษ น้องน้องขอโทษจริงๆน้องไม่รู้เรื่องเลย น้องก็แค่ไม่อยากจะมีปัญหากับใครแล้ว
นี่ เลิกขอโทษตัวเองได้แล้ว พี่ พี่ขอโทษที่อารมณ์เสียใส่ พี่แค่ พี่แค่โมโหไปหน่อยน่ะ ไม่เป็นอะไรแล้วนะ พี่อยู่ตรงนี้แล้ว พี่ขอโทษ พี่จะไม่ทำอะไรอย่างนั้นอีกแล้ว พี่สัญญา โอเคไหม
เอาล่ะ ทีนี้ก็ถึงห้องนี้แล้วล่ะ กลับไปห้องเรียนตัวเองได้แล้วไป
ครับครับ รู้แล้วน่า เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรแวบๆนะ
เฮ้ยแก เห็นหน้ายายเด็กคนนั้นเมื่อวานปะ โคตรทุเรศเลยอะแก
โอ้ยจริงแก
บอกเลยนะว่าคงไม่กล้าไปเจอหน้าคนที่ฉันชอบหรอก หน้าแบบนี้อะนะ ใครจะอยากไปคุยด้วย
แหมเธอก็พูดเกินไป
โอ๊ย
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าพวกแกไปทำอะไรกับน้องสาวฉันบ้าง แต่ถ้าฉันรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วล่ะก็ คงไม่ได้จบแค่ต่อยอย่างเดียวแน่ๆ
ขอโทษค่ะ จะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
บากู ตื่นหรือยังเนี่ย นี่ บากุ ตื่นได้แล้วนะ นี่มันเช้าแล้วนะ เดี๋ยวก็ไปสายหรอก วันแรกไม่ใช่เหรอ
อืมขออีกห้านาทีได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ ลุกเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้น้องขี้เซา
เอ้ยก็ได้ก็ได้
เอาละ วันนี้ทำอะไรกินดีนะ เอาเป็นว่า แซลมอนย่างเกลือแล้วกัน น่าจะง่ายสุดละ
งำ อุ้มหน่อยจิขี้เกียจเดินอ่ะ